ของมาส่ง ใช้เวลาปานกลางนะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ เขาจะแถมถุงอันนี้มาให้ แล้วก็แถมสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย มันแรนดอมแล้วแต่ว่า หนนั้นเขาจะส่งแบบไหนนะ ส่วนสติกเกอร์ที่ใช้กับเครื่องเนี่ย ก็ต้องซื้อแยกต่างหาก นะคะ เขาจะไม่มีตัวอย่างติดข้างบนนะอันตามกล่องนะ อันนี้คือติดเอง เพื่อจะได้หยิบใช้ง่ายๆ